มาตรา 58 ความเป็นผู้จัดการทรัพย์สินย่อมสิ้นสุดลงในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ผู้ไม่อยู่นั้นกลับมา อนุ 2 ผู้ไม่อยู่นั้นไม่ได้กลับมา แต่ได้จัดการทรัพย์สินหรือได้ตั้งตัวแทนเพื่อจัดการทรัพย์สินของตนแล้ว อนุ 3 ผู้ไม่อยู่นั้นถึงแก่ความตาย หรือมีคำสั่งของศาลให้เป็นคนสาบสูญ อนุ 4 ผู้จัดการทรัพย์สินนั้นลาออกหรือถึงแก่ความตาย อนุ 5 ผู้จัดการทรัพย์สินเป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ อนุ 6 ผู้จัดการทรัพย์สินเป็นบุคคลล้มละลาย อนุ 7 ศาลสั่งถอดถอนผู้จัดการทรัพย์สิน มาตรา 59 ในกรณีที่ความเป็นผู้จัดการทรัพย์สินได้สิ้นสุดลงเพราะเหตุตามมาตรา 58 อนุ 4 อนุ 5 หรืออนุ 6 ผู้จัดการทรัพย์สิน หรือทายาทของผู้จัดการทรัพย์สิน ผู้จัดการมรดก ผู้อนุบาล ผู้พิทักษ์ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หรือผู้มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของผู้จัดการทรัพย์สินแล้วแต่กรณี ต้องแถลงให้ศาลทราบถึงความสิ้นสุดนั้นโดยไม่ชักช้า เพื่อศาลจะได้มีคำสั่งเกี่ยวกับผู้จัดการทรัพย์สินนั้นต่อไปตามที่เห็นสมควร ในระหว่างเวลาดังกล่าว บุคคลดังกล่าวต้องดูแลต้องจัดการตามควรแก่พฤติการณ์ เพื่อรักษาประโยชน์ของผู้ไม่อยู่ จนกว่าจะมอบทรัพย์สินนั้นคืนแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดตามที่ศาลจะมีคำสั่ง มาตรา 60 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยตัวแทนแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาใช้บังคับแก่การจัดการทรัพย์สินของผู้ไม่อยู่โดยอนุโลม